สวีดัสสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกมในค่ายเพซาหรือค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคย โดยที่เราจะลง bet เดิมพันกันไปที่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะมาเล่นเกม Double Happiness หรือว่าเกม Double ความสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งในค่ายเพซาหรือ พี เอส นะ มาปุ๊บก็คือโบนัสแตกกันเลยนะทุกคนนะ รับไปเลยกับการหมุน free spin สิบ ครั้งนะ ต้องมาลุ้นกันว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะให้โชค double ความสุขของเราเนี่ยในค่ำคืนนี้กันไปที่เท่าไหร่นะคะ ต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสล็อตสองร้อยสี่สิบสาม ทางนะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยโชคดีแล้วก็โชคดีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่มีอัตราความสุขเนี่ยถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เท่าเลยนะ ซึ่งเด็กๆก็จะออกมาให้ โชคลาภปรารถนาของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งให้เราเนี่ย มีโชคดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ มีความสุขนั่นเองนะ ตามชื่อเกมเลยนะ นั่นก็คือ double ความสุขนะ มา วันนี้น้องๆให้สัญลักษณ์ Y เราไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ได้เงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะ ไปกันเลยนะ หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะคะ กับ bet เดิมพันที่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน มา อีกสามครั้งเราจะมาดูกันสิว่าเราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับเกมในค่าย Payzar หรือค่าย พี เอส นะ Y มาอีกแล้วนะ Y มาบ่อยมากๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ Y เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้อัตราการคูณหรือว่าโบนัสเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับในเกม เพซาหรือค่าย พี เอส นะ ซึ่งใครที่อยากเล่นก็ มาเล่นกันได้เลยนะคะ ในช่อง Slot My Bet นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะก็ใครที่อยากเล่นก็ลองเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ มาและอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายตอนนี้ได้ไปที่ สามพัน กว่าบาทแล้วเนาะ ซึ่งเงินเนี่ยเราก็ลง bet ไปที่หลักสิบเท่านั้นนะ ไม่ลงเยอะเลยนะคะ ทุกคนก็ค่อยๆลงไปทีละหลักสิบนะ แล้วค่อยเพิ่มไปทีละหลักร้อยนะคะ มาเป็นยังไงต่อโอได้ไปที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะ ซึ่งก็ถือว่า เป็นการเปิดประเดิมเกมในช่อง SMB สล็อต อันดับหนึ่งกันอย่างสวยงามนั่นเองนะคะสำหรับเกม Double Happiness นะคะทุกคนมาเรามาลุ้นกันสิว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้โบนัสกันไปสาม สัญลักษณ์เนาะเราก็จะได้โบนัสกันไปเลยกับการหมุน free spin นั่นเองนะ ซึ่งก็ได้ไปที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะทุกคนอ่ามาตอนนี้เนี่ย ทำให้รู้รู้สึกเลยว่าแบบค่ายเกมเพซาหรือ พี เอส เนี่ยเขาเป็นอีกค่ายเกมหนึ่งที่แตกง่ายมากนะทุกคนนะ เข้ามาเล่นกันไม่นานก็คือโบนัสแตกกันแล้วนะแค่เริ่มเกมแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีอะโอ้โหโบนัสมากันอีกแล้วปะเนี่ย นี่ก็คือกำลังลุ้นนะว่าเราจะได้โบนัสกันรอบสองหรือเปล่านะคะ มา Double Happiness ตอนนี้เราก็ได้ไปที่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะ เงินของเราสะสมนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงนะต้องขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนแล้วกันนะ ต้องไปเล่นกันให้ได้ให้ถึงหมื่นให้ได้แน่นอนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะยังไงก็ขอบคุณที่ฝากติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ